เป็นวัดที่หลวงปู่สวงเคยมาใช้ชีวิต เพราะเราจะต้องร่วมกันรักษาร่องรอยเรื่องราวทำตำนานหลวงปู่สวงวัดบ้านขยูงมาถึงปั๊บท่านจะเห็นซุ้มประตูใหญ่ ประตูโขงปริศนาธรรมอยู่หน้าบัน พระหัตถ์แบรัศมีเบิก ดอกบัวบาน นกพิราบคาบดอกบัว เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นซุ้มประตูโพลพลือทางสว่าง มีวิหารคดรอบอุโบสถที่เป็นลักษณะของศิลปะแบบขอมโบราณ มีอยู่4ทิศ4มุมด้วยกันปริศนาธรรมบันได6ขั้น เนียงไมตรี มัดโอ่งมัดซุมไก่ขึ้นว่าวและที่จุดไฟ เส้นทางในการเดินเที่ยวไปตามทางสว่างเพื่อศึกษาปริศนาธรรมในหน้าบันของวิหารคดโพลพลือ ภาพวาดจิตรกรรม เป็นเรื่องราวในการพัฒนาวัดบ้านขยูงโดยมีหลวงพ่อพุทธประทานพรที่เป็นศูนย์กลางที่พึ่งทางจิตใจของชาวชุมชน พระพาหาหรือแขนของพระพุทธรูปที่หลวงปู่สวงจารเอาไว้กำนึกเจียคิดดี การคิดดีจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการทำดี พระพุทธประทานพรจึงเป็นพรให้กับศิษย์หลวงปู่สวงทั้งหลาย วิหารโพลพลือ เราสร้างวิหารหลังนี้เพื่อประดิษฐานพระพุทธประทานพร สถานที่สำคัญ ที่สุดเรียกว่าสถานที่ที่หลวงปู่สวงใช้ชีวิตก็คือศาลาไม้ร่องรอย ที่เกี่ยวข้องสามารถสื่อถึงหลักฐานที่หลวงปู่สวงท่านได้ใช้ชีวิต เพราะศาลาไม้นั้นมีร่องรอยที่เผาไฟที่หลวงปู่สวงนั่งผิงไฟบนศาลาไม้ มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับที่จุดไฟ เช่น หลวงตาเปาท่านเล่าให้อาตมาฟังว่าท่านเองเป็นคนดับ ไฟอยู่บนศาลาไม้ เพราะตอนที่ดับไฟนั้นหลวงปู่สวงท่านเอาหมอนเผาไฟอยู่บนศาลาไม้ ท่านบอกว่าดับแทบไม่ทัน ลายมือที่หลวงปู่สวงเขียนเอาไว้ด้วยช็อกสีขาวอยู่ในผนังศาลาไม้ออยเตียนเมียนบาน เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่หลวงปู่สวงเขียนคำสอนนี้เอาไว้แปลว่าให้ทานรวยได้ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่มีหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สวงมากที่สุด ในประเทศไทยในปัจจุบัน อิริยาบถต่างๆ ทั้ง 5 อิริยาบถและเก็บรวบรวมอัฐบริขารหลวงปู่สวง ชายจีวร เอาจีวร เอาผ้าขาวที่หลวงปู่สวงเคยใช้มานุ่งห่มองค์หุ่นขี้ผึ้งเพื่อประดิษฐานเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้ท่านได้มาสัมผัส และเข้าถึงเหมือนว่าหลวงปู่สวงได้มีชีวิตอยู่ ใครๆมาเห็นก็บอกว่าเหมือนจริง เหมือนหลวงปู่มีชีวิต ท่านก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง มีทั้งยืนเดินนั่งแล้วก็อิริยาบถนอน อิริยาบถที่สำคัญองค์แรกก็คืออิริยาบถที่หลวงปู่สวงนั่งชันเข่ายิ้มมีความสุข แล้วก็ภาพต้นแบบก็ถ่ายที่วัดบ้านขยูง บางท่านก็ไปสัมผัสจีวร อธิษฐานอยู่ใกล้เพราะด้วยศรัทธา มีภาพภาพหนึ่งที่หลวงปู่สวงนั่งพับเพียบภาวนาอยู่ในโพนในดินข้างกระท่อมเถียงนานาของชาวบ้านภาพที่สงบมากเรียกอิริยาบถนี้ว่าหลวงปู่สวงนั่งพับเพียบภาวนา จีวรที่ห่มองค์หลวงปู่ก็เป็นจีวรที่หลวงปู่สวงใช้ได้รับมาจากยายแนบบ้านจบกสำหรับหุ่นขี้ผึ้งองค์หลวงปู่สวงองค์นี้หลวงปู่สวงนั่งกำกล้ากำมือเดียวอิริยาบถนี้เป็นอิริยาบถที่หลวงปู่สวงระลึกนึกถึงธรรมะที่พุทธเจ้าสอนคือใบไม้กำมือเดียวโตตามโพลพลือหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สวงอิริยาบถยืนการเดินทางไปของหลวงปู่สวงคือการไปตามทางสว่างถามหลวงปู่สวงจะไปไหนหลวงปู่สวงบอกว่าโตตามเพลาพลือก็คือไปตามทางสว่างคืออิริยาบถนอนได้ใช้ชีวิตอย่างติดดินนอนกลางดินกินกลางทรายนอนอยู่ในทุ่งนาแล้วก็ก่อกองไฟเอาไว้ข้างๆกลายเป็นธรรมตำนานที่มีชีวิตที่สัมผัสถึงแบบวิถีเรียบง่ายเหมือนหลวงปู่สวงได้มีชีวิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ในรถหลวงปู่สวงนั้นอาตมารับรถคันนี้มาจากอาจารย์สุขเป็นอดีตรักษาการเจ้าวาดวัดทรัพย์น้อยรถคันนี้ท่านได้มาเพราะว่าลูกศิษย์ซื้อหวยถูกเป็นรถที่หลวงปู่สวงนั่งอยู่ประจำแล้วเขียนอะไรต่างๆไว้เต็มรถเลยอีกคันหนึ่งคันสีขาวที่มาของการรวบรวมอัฐบริขารของหลวงปู่สวงไว้ในวัดบ้านขยูงต้นโพที่หลวงปู่สวงได้อาศัยไปอยู่ที่กระท่อมขอให้ท่านนั้นมีโอกาสได้มาสัมผัสเรื่องราวและเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงวัดบ้านขยูงเรียกว่าทำตำนานที่มีชีวิต ที่นี่วัดบ้านขยูง